สำนักข่าวไทยร่วมกันถ่ายทอดสดนะครับ อันนี้ถ้าขาดก็จะอายนะครับนะฮะถ้าขาดก็จะอายนะครับ นะฮะตัวนี้ก็ไซส์ใหญ่ไซส์โตนะครับ มีแต่คนมีแต่คนถ่ายนะครับ ไม่มีคนตักนะครับ
เฮียเล่นแนวรอเลยครับ
รบกวน รบกวนเพื่อนๆที่เป็นนักตกปลาตักให้ด้วยนะครับนะฮะตักให้ด้วยนะครับ
สวิงไม่มีใครถือครับ
มีแต่ช่างภาพนะครับนะฮะ เพราะว่าคนตักปลานะครับ ถ้าหากหลุดนะฮะรู้สึกคนตักปลาจะรู้สึกผิดนะครับ อันนี้จากทีมงานไหนครับนี่
สายบันเทิงครับ
สายบันเทิงนะครับ บันเทิงทุกวันนะครับ ยกเว้นวันตกปลานะครับ
เศร้าตลอดครับ
นะฮะ
เพิ่งไปโดนไอ้เข้กัดมาครับ
อ๋อไอเคกัดมานะครับ วันนี้ก็เจอวัดกัดอีก
กัดไกลมาก
ครับ
<laughs> นะฮะ
ผมเบิ่งคันเบ็ดครับผม
ทีมงานสายบันเทิงนะฮะดูฮะ
พี่น้องครับผม
คันระยะอะไรครับนี่ห้าสี่
ห้าสี่ครับ
ห้าสี่นะครับ ยืมเพื่อนมาใช่ไหมครับ
ยืมครับ
อ่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับ มาตรฐานสูงนะฮะ
พี่ครับผมพี่ครับผมสายไม่ต้องพี่ครับผม
นะฮะมาลุ้นกันดูว่าตัวนี้จะหลุดหรือจะขาดหรือจะอยู่หรือไม่อยู่นะฮะไม่ได้แช่งนะครับ ในใจอยากได้สองนะครับ
น่าจะไซส์เฮียนะครับ
นะฮะ มาลุ้นกันดูนะครับ
ตัวแรกตัวแรกไม่ได้
ประคองครับ
ลากสายไปเรื่อยครับผมเอา
อย่า ไม่ต้องสนใจ นะฮะค่อยๆเล่นกันไปนะครับ
เอาก่อนผมเลย ผมได้
หัวโยกไหมถ้าหัวโยกน่าจะเป็น
ปลาเข้ากลางอะไม่เข้าข้างอะรอข้างสองคน
บิ๊กหวาย
ได้อยู่ครับ
เข้ากลางคนเดียว
นะฮะ โผล่หรือยังโผล่หรือยังโผล่หรือยังนะครับ นะฮะมาลุ้นกันดูนะครับโผล่หรือยังนะครับนะฮะ นะฮะ
คนฟ้าสิขึ้นกับเบิ้ง
สายหน้าเบอร์สามด้วยครับ
เบิ้งหน้าผู้หมานกันครับผมนี่ครับผมเอา
อันนี้ บ่อตกปลาวัดกลางบ้านสังขะนะครับแมตช์การกุศลนะครับ ราคาค่าคันสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับไม่เคยทอน นะครับ มาลุ้นกันดูว่าตัวนี้แกจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะฮะขึ้นหรือไม่ขึ้นขึ้นหรือไม่ขึ้นนะฮะ มาลุ้นกันดูนะครับ เอาทีมงานสายบันเทิงนะครับ
คันมันอ่อนด้วย
ไม่เป็นไรครับเล่นไปเลยเล่นไปเลยนะครับนานๆปลาจะกินทีนะครับ
เล่นทั้งวันก็ได้ครับ
นะฮะ นานๆจะกินทีนะครับเนี่ย
นอนเล่นก็ได้ครับ เดี๋ยวเสือมาให้
เสน่ห์ของชิงหลิวก็อย่างนี้นะครับเสน่ห์ของชิงหลิวนี่ไงฮะตกปลานิลเราตกมาเยอะแล้วนะครับเรามาตกปลาวัดบ้างนะครับนะฮะ ดูสิจะเป็นยังไงนะฮะ เอาถอยถอยได้ถอยนะครับ
ใส่ใดครับผมพี่น้องเขา
นะฮะ ตามความเหมาะสมนะฮะ
ใส่ห้าใส่หกใส่เจ็ดครับพี่น้องเขาลุ้นกันเบิ้งครับผม
นะฮะ
ใส่กันเบิ้งเด้อ
มีแต่ช่างภาพนะครับช่างภาพเยอะมากนะครับ นะฮะ ถ้า
ตัวเองไม่สนใจครับ
ทีมงานสายบันเทิงนะครับนะฮะตัวนี้ก็โดนประมาณสักเวลาเกือบ เก้าโมงกว่านะครับเก้าโมงสี่สิบห้านาทีนะฮะ
น้าน้าชื่ออะไรนะครับ
ช่างอุ๋ยครับ
ช่างอุ๋ยโอ้
อ๋อที่ก็บอกว่าอุ้ยหลุดเนี่ย
ครับครับนี่แหละครับ
โอ้ เดี๋ยวก็ได้ยินคำนี้ครับ
อุ้ยเกือบได้อย่างเงี้ย
นะฮะ
สายบันเทิงเนาะว่า
ดูดูนะฮะ
ของใหญ่นะครับ
ว่าจะอุ้ยหรือไม่อุ้ยนะครับ
ของผม
นะฮะ
ก็แกโดน เต็มข้อ
นะฮะ
เบิ่งทุนเจ้าของในเด้อนิ้วห่างๆ
เหยื่อแปดเซียนครับเหยื่อหอมแปดเซียนครับ
โอ้โอเหยื่อขอใช่ไหม
ครับขอเมื่อเช้าครับ
สุดยอดสุดยอดนะฮะ
อืมกดสิครับ สั้นคัน
ค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเล่นกันไปนะฮะ นะฮะ วิถีชิงหลิวนะครับวิถีชิงหลิวนะฮะ
โอ้ สูครับผมโอ้โอ้
นะฮะ รอดไม่รอดค่อยว่ากันนะครับรอดไม่รอดค่อยว่ากันนะฮะ
เบิ่งมุมนี้ครับผม
ตอนเอาปลาขึ้น
นี่ครับผมเบิ่งมุมตะขอบเอ้ยเบิ่งมุมคันเบ็ดครับผมเอา
ดู action นะ สุดๆนะฮะ
อือ อือเบิ่งพี่น้องอือ
ค่อยๆนะครับไม่ต้องตื่นเต้นนะครับไม่ต้องตกใจไม่ต้องอายกล้องนะครับ
ยอมเฮ้อ
เอาใจเย็นๆนะครับ
ยอมเฮ้อไม่เขียนแล้วครับ
ปาล์มจะหยุดริมฝั่งนะครับ นะฮะ ดูที่ว่าจะเป็นไซส์ไหนนะครับ
ไม่เกี่ยวหางวะ
ไม่เกี่ยวหางครับไม่เกี่ยวหางครับ เต็มปากครับ
ใส่นี่เต็มปาก
นะฮะ ค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆเล่นครับ พื้นที่ตรงนี้ไม่ค่อยมีไม้นะครับไม่ค่อยมีไม้นะครับพอไม้เอาขึ้นหมดแล้วนะครับ
ไม่เอาขึ้นหมดแล้วทุ่นยังลอยอยู่นู่นเลย ขาดไปแล้ว
อันนั้นอันสุดท้ายครับ
คันเบ็ดมันอ่อนครับงั้นไม่ค่อยขึ้นครับ
เนี่ยแหละฮะนี่คือเสน่ห์ของชิงหลิวนะครับนักตกปลาต้องต้องการสิ่งนี้นะฮะต้องการสิ่งนี้นะฮะตกปลานิลนะฮะเยอะแล้วบ่อยแล้วนะครับนะฮะ มาเล่นสัตว์ใหญ่บ้างนะครับ
นานจะโดนครับ นานๆจะโดนสัตว์ประหลาดครับ
เนี่ยฮะ
ไม่ต้องทำอะไรครับตั้งกล้องดูแกอย่างเดียวนี่
อย่าไปหากระชัง
เอา อย่าหากระชังนะฮะ
เอ้ ยเอ้ย
เอ้ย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  นะฮะประคองไว้ให้ดีที่สุดนะครับอย่าให้หลุดนะครับอย่าให้ขาดนะครับ นะฮะ ท่านผู้ชมกำลังลุ้นอยู่นะครับท่านผู้ชมกำลังลุ้นอยู่นะครับ
คนจะหมดก่อนครับ ใกล้หมดแล้ว
นะฮะ
คนใกล้จะหมดแล้วครับ
นะฮะ นี่ฮะเราต้องการสิ่งนี้นะครับในหนึ่งคนขอให้โดนอย่างน้อยหนึ่งครั้งก็ยังดีนะครับได้ไม่ได้ไม่ว่ากันนะครับขอให้โดนนะฮะ
มีชัวร์แน่ๆครับ
ขอให้โดนขอให้ได้นะครับ
ทั้งมืออะ
มีใครเห็นนานิกบ้างครับนานิกอยู่ไหนนะครับ
ตอนนี้แกนั่งหลับแล้วครับ
โอ้โหนะฮะดูขันดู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 นะฮะนะดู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 นะครับนะ นะ จะรอดหรือไม่รอดนะครับเดินหน้าเข้าโบสถ์หลังเข้าเมนนะครับ ดูที่จะไปทางไหนนะครับดูที่จะไปทางไหนนะครับ อุ๊ยหลุด โอ้ยังยังยังนะครับ ยังครับยังครับยังครับ
ยังรอดครับยังรอดครับ
นะฮะ ยังรอดอยู่นะยังอยู่นะครับ
อุ้ยสมชื่อไหมครับเนี่ย
นะฮะ อุ๊ยหลุด
เหงื่อแล้วครับเหงื่อออกแล้วครับลิ้นห้อยแล้วครับ
อ่า
คนอาจจะยอมปลาก่อนแล้วครับ
เนี่ยฮะ อ่าเป็นความใฝ่ฝันของนักตกปลาชิงหลิวทุกท่านนะครับต้องการสิ่งนี้นะฮะอยากเจออย่างนี้นะครับเนี่ยฮะ อยากเจออย่างนี้นะครับ เนี่ยฮะในชีวิตบางคนก็ ไม่ค่อยได้เจอนะครับตกปลาชิงหลิวแบบ ลอยหรือยังครับโผล่หรือยังขึ้นหรือยังนะครับเจ็ดนาทีผ่านไปแล้วนะครับผ่านไปแล้วนะครับเจ็ดนาทีนะฮะ ผ่านไปเจ็ดนาทีแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับใจเย็นๆนะครับพี่เอาตัวขึ้นให้ได้นะครับไปฝากพี่ฝากน้องฝากเพื่อนนะฮะ ปลาทุกตัวที่ท่านตกได้สามารถเอากลับบ้านได้หมดเลยนะครับเนี่ยฮะ บ่อตกปลาวัดกลางบ้านสังขะนะครับเป็นงานการกุศลนะครับสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ มาลุ้นกันดูนะครับของพี่อุ๋ยนะฮะ ทีมงานสาวไอ้บันเทิงนะครับ เดินทางมาจากสุรินทร์นะครับมาตั้งแต่ตีสองนะครับเข้าคาราเกะเสร็จแล้วเข้ามาตกปลาต่อเลยนะครับ
แจ๋ว
นะฮะ
แจ๋วเลยครับ
ไปหัวแตกแน่นอนครับ
โอ้เห็นตัวแล้วครับบุญเพิ่มปลาอะไรครับ
พี่ตกครับ
ยี่สกใหญ่นะฮะสายสิบหรือเปล่าไหม ถึงไหมนะครับนะฮะ
จานหมอแกเอาเกล็ดมาสองรอบแล้วครับ
โอ้โห เรียบร้อยนะครับโอ้โห
โอ้ ขอบคุณครับ
ทำได้แล้วนะครับทำได้แล้วนะครับเข้าปากเต็มเต็มเลยนะฮะเข้าปากเต็มเต็มเลยนะฮะรถถังนะฮะ
โอ้ยมาครับ โอ้ หัวเบอร์สามครับ
ตัวนี้ก็ ประมาณทักสี่โลห้าโลนะฮะ
นี่ครับผมเบิ่งเจ้าของเบ็ด
เจ็ดหกเจ็ดโลอยู่
หกเจ็ดโลเลยบ่
หกเจ็ดโล
ตัวนี้มีลุ้นรางวัลปลาใหญ่นะฮะเพราะปลาตัวแรกที่ได้ไปก็ สละสิทธิ์นะฮะไม่ได้เอานะ
โชว์โชว์ครับผมนี่
ทำไมพี่ถ่ายรูปอย่างนั้น
กลับหัวกลับหัว
<coughs> เจ้าของผลงานครับผมเอา
นะฮะ
โดนอีกแล้วครับ
ผมหมานแล้วครับ
ยืนมาเลยครับ
โอ้ยนี่ไงเกล็ดมันหลุดเป็นปลาหลุดจากผม
นะฮะ โอ้โห ฮะมีทวงบัญชีด้วยนะฮะ
นี่
จานหมอโดนไปสองรอบแล้วครับตัวนี้
โอเคครับ
พี่อุ้ยครับผมพี่อุ้ยใช่ไหม